สวัสดีครับ วันนี้ช่อง WissTech ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้มารีวิวมือถือนะครับ <laughs> วันนี้เรามารีวิวเจ้าเครื่องให้อาหารแมวอัตโนมัตินะครับ รุ่นที่ผมได้มาวันนี้นะครับ ก็คือยี่ห้อ T3 นะครับ รุ่น Smart Pet Feeder นะครับผม เครื่องให้อาหารอัตโนมัติของยี่ห้อ T3 นะครับ มีข้อดีมีข้อเสียยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่าให้ฟังกัน ก่อนอื่นนะครับ ยี่ห้อ T3 เนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ เพราะว่าเขาเป็นผู้ผลิต IoT product นะครับ หลักๆ ก็จะมีตัวเราเตอร์นะครับที่ขายดีที่สุดนะครับ แต่ตอนนี้เขาก็แตกลายสินค้า IoT มากขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้เข้ามาผลิตอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับ โดยที่ทาง T3 ประเทศไทยนะครับ ก็ได้นำ T3 Smart Pet Feeder เนี่ยเข้ามาบุกตลาดเป็นเรียกว่ารุ่นแรก ๆ นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ถ้าขายดีผมว่าเขาจะมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเนี่ยเข้ามาเพิ่มอีกมากขึ้นแน่นอนนะครับ ก็ตัวนี้พอดีมันมีโปรโมชั่นลดราคาก่อนหน้านี้มันเหลือแค่แบบพันปลายๆอะครับ เลยอยากจะเอามารีวิวให้คนที่เลี้ยงแมวนะครับ ได้ลองชมว่ารุ่นนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ตัวเครื่องก็เป็นสีขาวสีตัดกับสีเทานะครับ ผมว่าก็ดีไซน์เรียบๆเป็นทรงกลมนะครับ หนักแค่ 1.55 กิโลกรัมนะครับ ตอนมันไม่ได้ใส่อาหารนะครับ แน่นอนว่ามันเป็นตัวเครื่องให้อาหารอัตโนมัติ ก็สามารถต่อกับตัวแอปพลิเคชันนะครับ ตั้ง meal plan ได้คือเราอยากจะให้มันให้อาหารตอนกี่โมง แล้วก็ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ มันก็สามารถตั้งได้นะครับ ให้เฉพาะวันไหนก็ตั้งได้นะครับอีกจุดเด่นก็คือว่าตัวนี้มีกล้องด้วยนะครับ เป็นกล้องระดับ HD ซึ่งตัวนี้ก็จะสามารถทำให้เรามองเห็นได้ว่าอาหารที่เราให้เนี่ยน้องกินหมดหรือเปล่านะครับ แล้วมันยังเหลือไหมนะครับ ซึ่งเราก็สามารถกดดูได้นะครับ นอกจากนั้นเองนะครับ ตัวกล้องเนี่ยก็ยังสามารถถ่ายวิดีโอถ่ายรูปได้หรือแม้กระทั่งเราจะคุยกับน้องก็ได้นะครับ ผ่านตัวไมค์ บนมือถือเรานะครับ ก็พูดไปแล้วมันก็จะมาเสียงก็จะออกมาที่ตัวเครื่องนะครับก็ไว้คุยกับน้องได้ด้วยนะครับ เวลาน้องกินอาหารนะครับ ดีไซน์ผมว่าเรียบๆไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้ก็แต่ว่าผมว่ามันก็สะดวกดีเพราะว่าตัวถาดเนี่ยมันสามารถดึงออกมาได้ด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ล็อกมันเอาไว้นะฮะแต่จริงๆแล้วถ้าล็อกมันเอาไว้มันก็จะไม่หนีไปไหนนะครับ ง่ายต่อการที่จะดึงออกมาแล้วก็มาทำความสะอาดข้างนอกนะครับ วิธีเปิดก็ง่ายๆนะครับ ตัวนี้หมุน แค่นี้แล้วก็ดึงออกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่ใส่ตัว กันความชื้นนะครับ เพื่อให้อาหารเนี่ยมันแห้งตลอดเวลานะครับ ตรงนี้ก็จะมีปุ่ม LED ไฟโชว์ว่าเครื่องตอนนี้ต่อ Wi-Fi แล้วนะครับ แล้วก็จะมี 1 ปุ่มข้างหน้าไว้กดเพื่อให้อาหารนะครับ ตรงนี้เราสามารถตั้งได้ว่าเรากด 1 ครั้งเนี่ยอยากให้อาหารออกมาเยอะหรือน้อยขนาดไหน ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ข้างหน้าเครื่องอยู่แล้วแล้วเราอยากจะกดให้อาหารให้น้องนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปเปิดแอปนะครับ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะว่าถ้าสมมุติว่ากด 1 ครั้งแล้วมันออกมาทำงานยังไง เห็นไหม มันก็จะมีเสียงด้วยแบบติ้ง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 ว่าแบบเฮ้ออาหารออกมาแล้วเพื่อที่จะเรียกให้น้องแมวของเรานะครับ มากินอาหาร เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า จุดขายของรุ่นนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ ผมขออนุญาตหมุนกล่องมานิดนึงนะครับ ตัวข้างกล่องเนี่ยมันก็จะมีบอก highlight feature ของรุ่นนี้นะครับแรกเลยนะครับ ตัว capacity ความจุอาหารเนี่ยสามารถจุได้ 2.6 ลิตรนะครับ จริงๆแล้วผมว่า 2.6 ลิตรก็ถือว่าเยอะใช้ได้นะครับ สามารถให้อาหารน้องได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องแบบมานั่งเติมอาหารแบบทุกๆแบบ 2-3 วันนะครับนี่อยู่ได้เป็นอาทิตย์สบายๆนะครับ 2 แน่นอนก็คือตัวมันมีตัวแอป แล้วก็ Cloud Control นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังแยกนะครับว่าแอปมันสามารถทำงานยังไงได้บ้างในรายละเอียดนะครับ อันที่ 3 ก็คือตัว right portion on time นะครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกคือสามารถตั้ง meal plan ได้ อย่างเช่น 6 โมงเที่ยง แล้วก็ 6 โมงเย็นนะครับ อยากให้มันให้อาหารจำนวนเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถกำหนดแล้วว่าให้วันไหนนะครับ เสาร์อาทิตย์ไม่ต้องให้หรืออะไรเงี้ยครับ ก็สามารถตั้งได้ เผื่อแบบวันเสาร์อาทิตย์เราอยากจะให้อาหารแบบเป็นอาหารเปียก แล้วก็ไม่ต้องให้อาหารเม็ดนะครับ ก็สามารถตั้งได้หมดนะครับ ฟังก์ชันที่ 4 คือ Jam and Shortage Alert นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นถ้าสมมติเครื่องมันมีปัญหานะครับว่าอาหารมันติดอยู่ข้างในหรือว่าอาหารจะหมดแล้วเนี่ยมันก็สามารถเตือนเราได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ดีมาก อันที่ 4 ก็คือเมื่อกี้ที่เปิดให้ดูคือมี moisture proof นะครับ เพราะว่าเขาจะมีตัวกันความชื้นใส่เข้ามาให้นะครับ ซึ่งทำให้อาหารเราเนี่ยอาหารไม่ใช่อาหารเราสิ อาหารของน้องเนี่ย มันแห้งนะครับโดยแล้วก็มันไม่เปียกนะครับอันที่ 6 ก็คือ detachable design อย่างที่บอกก็คือว่าตัวถาดเนี่ยมันยกออกมาได้ง่ายๆ ไปล้างได้นะครับ อันที่ 7 เนี่ยผมว่าเป็นจุดขายเขาเลยคือมันมี backup battery compartment ซึ่งมันอยู่ข้างใต้นะครับ ต้องยกขึ้นมาแล้วก็จะมีช่องใส่ถ่านถ่านธรรมดาเนี่ยแหละครับ สามารถซื้อได้ตามเซเว่นก็คืออันนี้เอาไว้เวลาแบบสมมติไฟดับ ถ้ามีถ่านอยู่ข้างในเนี่ยเครื่องมันก็จะไปใช้พลังงานที่ถ่านแทน มันก็จะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยยังสามารถให้อาหารตรงตามเวลาที่เรากำหนดได้ ถึงแม้ว่าไฟมันดับนะครับน้องก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าเราออกไปข้างนอกแล้วสมมุติว่าเราอยู่บ้านไฟดับอย่างนี้นะครับเรากลัวว่าน้องจะไม่มีอาหารนะครับ ก็ตัวนี้มีตัวแบตเตอรี่ compartment ให้ด้วย ตัว Smart Pet Feeder โดยส่วนมากจะไม่มีตรงนี้ให้นะครับ ผมคิดว่าตัวนี้เป็นจุดขายที่ดีมากนะครับ อันต่อมาคือเป็นกล้อง 720p นะครับ อยู่ข้างหน้าตรงนี้ผมบอกไปแล้วนะครับว่า กล้องเป็นไง ก็เดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้ดูว่าตัวกล้องเนี่ยมันทำงานยังไงด้วยนะครับ อันต่อมาคือจะเป็น voice and Siri control นะครับ เราสามารถตั้งตัว command ใน Siri นะครับว่าบอกว่าเฮ้ย Siri ไปสั่งเครื่องให้มันให้อาหารหน่อยได้ไหมนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเจ้าตัวแอปของ T3 เนี่ยมันใช้งานยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็ เป็นรีวิวคร่าวๆกับตัวเครื่องนะครับ ว่าตัวเครื่องมีอะไรบ้างอ้าว มีน้องแมวมา ดมมาหาแล้ว กินจริงจังด้วย อ้าวมากันหมดเลย <laughs> แสดงว่าเครื่องดีจริงนะฮะ มาได้ยินเสียงปุ๊บแล้วก็วิ่งมากันเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าตัว Smart Pet Feeder เนี่ยมีทำอะไรได้บ้าง กดอื่นก็กดเข้าไปก่อนนะครับ กดเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอันนี้คือหน้าหลักนะครับอันแรกเลยก็คือเราจะเห็นว่าสถานะของเครื่องเนี่ยมันออนไลน์อยู่นะครับ แล้วก็จะมี calendar บอกนะครับ วันไหนเราให้อาหารเท่าไหร่บ้างนะครับ อย่างเช่นวันนี้ผมก็ให้อาหารไปหลายรอบมากละ ก็จะมีบอกเนี่ย6โมงทุ่ม1ทุ่ม14 2ทุ่ม32นะครับ เราก็จะบอกได้ว่าจำนวน portion ผมให้เท่าไหร่บ้าง อย่าง6โมงก็เป็น3 portion ที่เหลือก็จะเป็น1 portion นะครับ เราสามารถย้อนกลับไปดูได้ด้วยว่าวันเช่นวันที่ 19เนี่ยผมให้อาหารไปเยอะหรือน้อยเท่าไหร่นะครับ วันที่ 18อะไรเงี้ยก็กลับไปดูได้นะครับ ส่วนถ้าเราอยากจะเพิ่มตัว feeding plan นะครับ แล้วก็กดเข้ามาที่ตัวปุ่มด้านขวาของ change feeding plan นะครับ นี่แล้วก็เข้ามาดูนะครับ อย่างตอนนี้ผมตั้งเวลาเยอะมากเลย6โมงเที่ยงบ่าย3แล้วก็6โมงเย็นนะครับ ถ้าเราอยากจะเพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับ ก็กด add ไปนะครับ สมมติว่าผมอยากจะให้ตอนตี 2นะครับ ให้อีก3 portion กด confirm เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเราสามารถจะตั้งได้ด้วยนะครับว่าเราอยากจะเลือกวันที่ก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมอยากจะเลือกจะให้เฉพาะวันจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่อยากให้ก็เอาออกได้นะครับ ก็กดออกมันก็จะไม่ให้วันเสาร์อาทิตย์นะครับ เพื่อแบบวันเสาร์อาทิตย์เรามีเวลาเราอยากจะให้อาหารเปียกหรืออยากให้ bath นะครับ ก็สามารถให้ได้นะครับ ตอนนี้ตั้งไปก่อน ปุ่มด้านซ้ายนะครับก็คือตัว Express Feeding นะครับ ก็กดตรงนี้ก็จะเหมือนกับเรากดปุ่มจากหน้าเครื่องนะครับ ก็จะให้อาหารทันทีนะครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นวิดีโอนะครับ ตอนนี้เนี่ยห้องค่อนข้างมืดนิดนึงนะครับ ก็นี่ให้ test ให้ดูว่าไฟมันไม่เยอะนะครับ ก็จะเห็นวิดีโอคุณภาพประมาณนี้ นะครับ ก็ถ้าเข้ามาดูก็สามารถกด Screenshot ได้ กด Record ได้ สามารถพูดคุยได้นะครับ Gallery แล้วก็ Gallery นี่คือดูรูปกับวิดีโอที่เราถ่ายไว้นะครับ แล้วก็สามารถกด feed จากหน้านี้ได้ด้วยอันสุดท้ายคือตัว Cloud Storage นี่ก็คือเราสามารถเก็บ Screenshot แล้วก็วิดีโอที่เราถ่ายไว้ในตัว Cloud ของ T3 ได้นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ จะเป็น Setting ต่างๆนะครับ พวกตั้งเตือนนะครับ ก็จะมีผมขอเอาไฮไลท์เลยละกันก็คือ Basic Function Setting นะครับ สามารถเปิดหรือปิด Status Indicator นะครับ ซึ่งเครื่องเนี่ยมันจะมีไฟสีขาวติดอยู่ตลอดเวลาถ้ามันติดต่อ Wi-Fi นะครับ แต่ว่าถ้าเราแบบไม่อยากให้มันเปิดเพราะเรารำคาญเราก็สามารถปิดได้นะครับ Flip Screen นี้ก็คือตัววิดีโอนะครับ อยากให้มัน flip จอก็สามารถตั้งได้ Talk Mode เนี่ยก็สามารถตั้งได้ว่าจะให้เป็น one way หรือเป็น two way communication นะครับ โอเค แล้วก็มีตัว detection alarm setting มี motion detection alarm ก็คือสมมุติว่าเราตั้งเครื่องนี้ไว้แล้วนะครับ แล้วมีแมวเล่นกัน สมมุติว่าวิ่งกันมาชนเครื่องนะครับ แล้วมันมีการสะเทือนเนี่ย หรือมันล้มเนี่ย ก็ตรงนี้มันก็จะมีเด้งบอกด้วยนะครับ แล้วก็อันที่ 2 คือตัว alarm timer นะครับ สามารถ schedule ตัว timer alarm ได้นะครับ แล้วก็มี offline notification นะครับ อันนี้ก็คือถ้าเกิดเหตุการณ์แบบเราเตอร์เรามีปัญหา Wi-Fi มันหลุดไปนะครับ มันก็จะมีเด้งมาบอกนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือจะเป็นพวก device update นะครับ ก็มันจะมีโฟต้าอัปเดตมาให้เรานะครับ สามารถกดอัปเดตจากตรงนี้ได้เลยนะครับ หลักๆตัวแอปจะมีการทำงานที่ไม่ซับซ้อนนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ ก็ผมว่าโดยรวมถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกนะครับ เป็นแอปที่โอเคมากๆเลยครับผม เรามาสรุปกันนะครับว่าเจ้า T3 Smart Pet Feeder เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ถ้าให้ผมสรุปโดยรวมเลยนะครับ ผมว่า 1 เลยด้วยราคาของมันเนี่ย ผมว่าเป็น Smart Pet Feeder ที่คุ้มค่ามากนะครับ ก็คืออยู่ใน range ราคาประมาณ 2,000 บวกลบนะครับ ก็ขึ้นกับว่าเขามีโปรโมชั่นอะไรหรือเปล่านะครับ มันเหมือนแบบเราได้ตัว Smart Pet Feeder ให้แมวเราบวกกับกล้องวงจรปิดอีกหนึ่งอันที่มันติดมาให้ด้วยนะครับ ผมชอบตรงนี้มากนะครับ ด้วยราคานี้ ตัวแอปใช้งานง่ายแล้วก็เสถียรมากนะครับ เวลากดเปิดวิดีโอเนี่ยก็แบบเชื่อมต่อได้รวดเร็วมากนะครับ แล้วก็สำหรับการใช้งานเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็ทำหน้าที่เป็น Smart Pet Feeder ได้ ผมว่าก็สมบูรณ์แบบนะครับ สามารถตั้ง meal plan ให้อาหารกี่โมงจำนวนเท่าไหร่ มันก็สามารถทำตามนั้นได้ ยังก็อย่าลืมว่ามันมีแบตเตอรี่ compartment ก็คือสามารถใส่ถ่านปกติเนี่ยที่เราไปเดินไปซื้อที่เซเว่นได้เวลาไฟดับหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าเราออกไปนอกบ้านแล้วเกิดเหตุการณ์ไฟดับอย่างเงี้ยแล้วน้องจะไม่ได้กินอาหารนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องห่วงเลยก็คือจะมีตัวแบตเตอรี่ใส่มาให้ด้วยนะครับ นอกเหนือจากนั้นใช้งานได้กับตัว Google Assistant ใช้งานได้กับ Siri สามารถสั่งผ่านเสียงได้ด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงสามารถคุยกับน้องได้เวลาให้อาหารนะครับ ผ่านตัววิดีโอนะครับ แล้วก็ผ่านตัวไมค์ของเขานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมว่าเครื่องนี้ก็ต้องบอกว่าคุ้มค่านะครับ ถ้าเป็นจุดสังเกตแล้วกันนะ ผมก็ไม่เรียกว่าเป็นข้อเสียละกัน เพราะด้วยราคาของมันเนี่ยมันก็ไม่แพงละนะครับ ถ้าถามผมเนี่ยจริงๆก็คือมันยังไม่มีตัวสเกลนะครับ ก็คือตัวถาดให้อาหารตรงเนี้ยจริงๆแล้วถ้ามีสเกลมาเนี่ย มันก็จะ perfect มาก เพราะว่าแบบมันก็จะบอกว่าอาหารเหลือตรงนี้กี่กรัมนะครับแล้ว เนื่องจากมันมีสเกลเนี่ยมันก็จะบอกได้ว่าแต่ละวันเนี่ยแมวเรากินอาหารไปกี่กรัมแล้วนะครับ แต่ว่าตัวฟังก์ชันตรงนี้ในรุ่น T3 Smart Pet Feeder ยังไม่มีนะครับ ผมว่าด้วยราคานี้ผมว่าผมโอเคมากๆ เพราะว่าถ้าผมอยากรู้ว่าแมวผมกินอาหารหรือไม่กินอาหารผมก็เปิดกล้องดูได้ ก็จะรู้แล้วว่าอาหารเหลือเท่าไหร่นะครับ ถ้าเหลือมากแปลว่าน้องไม่ค่อยกินนะครับ ถ้าหมดเลยนี่ก็คือแสดงว่าน้องกินละ นะครับ ตรงนี้ผมว่ามันก็ไม่ได้เป็นจุดด้อยอะไร แต่ว่าถ้ามีมันก็ดีนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ลองไปค้นหา ตัว T3 Smart Pet Feeder ได้นะครับ ที่ online shop ต่างๆนะครับ ผ่าน Lazada Shopee นะครับ T3 Official Store นะครับลอง search คำว่า T3 ดูนะครับ แล้วก็ลองไปที่ตัว Official Store เขานะครับ ก็เขาจะมีโปรโมชั่นเรื่อยๆนะครับ ตามโปรโมชั่นของทาง Lazada หรือ Shopee ต่างๆนะครับ ก็เขาก็จะมีโปรโมชั่นร่วม เดี๋ยวก็ต้องมี 10 10 11 11 อะไรนะครับ ทุกเดือนที่มันมีโปรโมชั่น หรือแม้กระทั่งแบบ mid month campaign อะไรพวกเนี้ยเขาก็จะมีโปรโมชั่นเรื่อยๆนะครับ ก็ลองติดตามกันดูนะครับ ผมว่าตัวนี้เป็น Smart Pet Feeder ที่ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับผมผมโอเคเลย แล้วก็น้องก็น่าจะชอบด้วยเนี่ย มีพรีเซนเตอร์หนึ่งตัวตรงนี้หลับไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับผม ไปก่อนละครับ